นักการเมืองและรัฐธรรมนูญปี 60 ได้เริ่มต้นสตาร์ทการทำงานตั้งแต่ปี
ครับ
60 มัน dynamic ตั้งแต่วันนั้นเกิดอะไรขึ้นไปดูภาพแรกครับคนแรกเลยนะฮะคือคุณยิ่งลักษณ์ชินวัตรคุณยิ่งลักษณ์ชินวัตรเนี่ยคดีโครงการรับจำนำข้าวโทษคือถูกตัดสินคดีโครงการจำนำข้าวและมีการหลบหนีคดีและถูกตัดสิทธิทางการเมือง5
ครับ
ปีแสดงให้เห็นว่าอะไรโครงการนี้ก่อหนี้สาธารณะมหาศาลและถูกตรวจสอบได้และตอกย้ำว่าการเป็นนายกรัฐมนตรีก็ไม่ได้อยู่เหนือกฎหมาย
ครับ
และเป็นตัวอย่างให้นักการเมืองรุ่นหลังให้ระวังการใช้นโยบายประชานิยมที่สร้างภาระต่อประเทศไทย
การพยายามผลักดันให้มีการแก้รัฐธรรมนูญนั้นคือแก้ให้กลุ่มบุคคลเหล่านี้มามีอำนาจในประเทศอีกครั้งหนึ่ง
ครับ ไปดูคนต่อมาคุณธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจคดีหุ้นสื่อโทษก็คือหลุดจากตำแหน่งสสตามมาตรา 98 ที่เราพูดถึงเมื่อสักครู่นี้เรื่องห้ามผู้สมัครไปถือหุ้นสื่อ
ครับ
นะฮะสร้างมาตรฐานว่าการเมืองเนี่ยนักการเมืองต้องโปร่งใสตรวจสอบได้แม้เรื่องเอกสารย้ำชัดว่าการมีผลประโยชน์ทับซ้อนแม้จะเล็กน้อยก็ทำให้เสียสิทธิ์ได้เป็นการป้องกันล่วงหน้าไม่เกิดการใช้อำนาจที่แอบแฝงถ้าคนเป็นนักการเมืองเป็นผู้นำในประเทศนี้แต่กลับมีหุ้นอยู่ในสื่อหรือเป็นหุ้นอยู่ที่ไหนก็ตามแน่นอนนโยบายก็สามารถที่จะนำไปสู่การสร้างผลประโยชน์ที่เป็นการทับซ้อนและแอบแฝงได้เช่นเดียวกัน
แกสร้างสื่อมาตั้งแต่โน่นฮะหลังจบมหาลัยใหม่ๆและไปเชียร์เขาเรียกว่าไปสร้างวารสารเล่มหนึ่ง
ครับ ครับ ชื่ออะไรฟ้าเดียวกันใช่ไหมฮะ
ครับ
นะ
แล้วก็มาทำลายทิ่มแทงสถาบันจนถึงวันนี้ฮะ
ครับต่อมาครับคุณผู้ชมถ้าไม่มี รัฐธรรมนูญปี 60 เหตุการณ์นี้จะไม่เกิดครับนั่นก็คือกรรมการบริหารพรรคไทยรักษาชาติคุณผู้ชมยังจำได้ไหมถูกยุบพรรคเลยนะฮะ
ครับ
เพราะกรรมการบริหารถูกตัดสิทธิ์ทางการเมืองถึง10 ปีเพราะแสดงเห็นว่าการนำสถาบันเบื้องสูงมาเกี่ยวข้องกับการเมืองเป็นสิ่งต้องห้าม
ครับ
ผมไม่ขออนุญาตเอ่ยถึงแล้วกันนะครับคุณผู้ชมพอจำกันได้ว่าพรรคนี้เสนอใครให้เป็นนายกนะฮะดังนั้นเนี่ยทำให้ทุกพรรคการเมืองเกิดความระมัดระวังไม่ใช้วิธีการในการที่จะบั่นทอนความมั่นคงของชาติตอกย้ำว่าระบบการเมืองต้องเคารพกรอบสถาบันและความมั่นคงของรัฐเนี่ยครับ dynamic แล้วเกิดสิ่งเหล่านี้ขึ้นนี่คือรัฐธรรมนูญปี 60 ไปดูข้อที่ 4 ครับสสหลายรายถูกตัดสิทธิ์นี่คือภาพของสสที่ถูกตัดสิทธิ์จากผลของรัฐธรรมนูญปี 60 คุณผู้ชมจึงไม่ต้องแปลกใจ ว่าทำไมพรรคส้มเนี่ยนะฮะหรือพรรคประชาชนในปัจจุบันเนี่ย ถึงบอกว่าต้องแก้รัฐธรรมนูญปี 60 นะฮะเกี่ยวข้องกับบุคคลเหล่านี้นะครับมาดูว่าเป็นใครบ้างคุณปิยบุตรเป็นกรรมการบริหารพรรคสมัยชื่อพรรคอนาคตใหม่เกี่ยวกับเรื่องอะไรรู้ไหมฮะเงินกู้พรรค
ครับ
เห็นไหมฮะ 2คุณศรีนวลบุญลือเรื่องผลประโยชน์ทับซ้อน 3คุณวัฒน์เตาะเจริญสุขคดีอาญาเลยนะฮะคุณวัฒนาเมืองสุขเรื่องบ้านเอื้ออาทรคุณณัฐพรโตบุประยูรอันนี้ก็ขาดคุณสมบัติคุณผู้ชมจะเห็นว่ารัฐธรรมนูญปี 60 เนี่ยเป็นบทลงโทษที่เข้มข้นมากเพื่อให้เห็นผลจริงว่าใครทำผิดก็ถูกตัดสิทธิ์ไม่ว่าคุณจะเป็นใครก็ตามผลที่เกิดขึ้นจริงคือประเทศไทยได้มาตรฐานใหม่ด้านความโปร่งใสและป้องกันผลประโยชน์ทับซ้อนและตอกย้ำความศักดิ์สิทธิ์ของกติกาแม้จะมีการวิพากษ์วิจารณ์จากฝ่ายการเมืองถ้ามองในเชิงสังคมประเทศได้รับประโยชน์จากการปราบโกงตามที่ตั้งใจกันไว้ ตัดภาพกลับมาและสุดท้ายที่เห็นผลชัดเจนคือบุคคลซึ่งเป็นนายกรัฐมนตรีคือคุณอุ๊งอิ๊งแพทองธารคลิปหลุดออกมาประชาชนทั่วประเทศไทยได้ฟังได้ยินว่าสิ่งเหล่านี้มันเป็นสิ่งที่ทำให้ไทยเนี่ยอยู่ในข้อเสียเปรียบนั่นคือการได้ยินนายกรัฐมนตรีพร้อมจะทำทุกอย่างที่นายกของหรือผู้นำของกัมพูชาต้องการ
ครับ
อังเคิลอยากได้อะไรขอให้บอกจะเป็นข่าวก็ได้ไม่เป็นข่าวก็ได้สะเทือนใจคนไหมฮะสะเทือนใจพี่น้องประชาชน
ครับ
ถ้าไม่มีรัฐธรรมนูญปี 60 ทำอะไรคุณอุ๊งอิ๊งไม่ได้นะครับ ดังนั้นคุณผู้ชมตัดสินใจจากฐานข้อมูลนี้แล้วกันว่าคำว่ารัฐธรรมนูญปี 60 ที่คนตั้งฉายาว่าเป็นรัฐธรรมนูญปราบโกงนั้นเนี่ยหรือเป็นการปราบโจรนั้นเนี่ย ท่านยังอยากให้มีต่อหรืออยากให้แก้ไขครับ